สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะ หลังจากที่ดูภาคแรกกันไปนะฮะ อ่ะในวันนี้นะครับเราอยู่กับคุณอะไรก็ไม่รู้นะฮะใช้ชื่อปกปิดชื่อนะฮะเป็นผู้เล่นบาร์โค้ดนะครับ เล่นเป็น Protoss สีแดงนะอยู่ฝั่งขวาบนนะครับ ซึ่งอยู่ในลีกMaster นะฮะท่านนี้นะครับใช้ skin สิ่งก่อสร้างเป็น skin Forged นะฮะ skin เทาดารีมนั่นแหละอ่ะส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับคุณนูบเซิร์กนะฮะ เล่นเป็น zerg สีน้ำเงินนะฮะอยู่ฝั่ง ซ้ายล่างนะครับผมของ map ที่มีชื่อว่า Amygdala นะฮะเป็น map สถานีอวกาศนะฮะลอยลำน่าจะอยู่เหนือดาวโคฮอลนะฮะสังเกตจากแสงไฟบนผิวดาวนะฮะคุณนูบเซิร์กเนี่ยถึงแม้ว่าชื่อเขาจะชื่อว่านูบเซิร์กก็ตามนะแต่ว่าณเวลาที่ถ่ายทำอยู่เนี่ยเขาอยู่ในลีก Grandmaster นะฮะ ก็คือลีกสูงสุดของ StarCraft 2 นะฮะ ซึ่งเป็นลีกที่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะมีจำนวนอยู่แค่ 20 คนนี่แหละมั้งต่อ1เซิร์ฟเวอร์นะ ใครอยากขึ้นลีกนี้ก็ต้องไปแข่ง ก็ต้องไปโค่นล้ม Grandmaster คนเก่าให้ได้นะ ก็ประมาณนั้นนะครับผมอ่ะและตอนนี้ ฝั่งสีแดงนะครับ มาเปิด pylon ไว้ด้านล่างนี้นะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินก็ขึ้น base 2เล่น Hatch Gas Pool นะครับผมเป็น build ปกติของฝั่ง zerg เลยนะฮะแต่ว่า zerg ใน patch ล่าสุดนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าอย่างที่ ได้มีอะไรนะ patch note ออกมานะอย่างที่เรารู้ๆกันนะครับ ก็คือ Queen จะราคาแพงขึ้น ไม่ใช่จะสิ มันมีราคาแพงขึ้นไปแล้วนะฮะเป็น 175 นะฮะ ใช้แร่175 หน่วยนะฮะซึ่งแต่ก่อนนี่แค่ 150 นะเพราะฉะนั้นต้องวางแผนใช้เงินดีๆนะฮะ สำหรับใครที่กลับมาเล่นแล้วก็ ต้องอธิบายกันนิดนึงนะฮะ <laughs> ประมาณนี้อ่ะ gateway มาแล้วนะครับ ฝั่งสีแดงลง Cyber Core ต่อเลยนะ ตรงนี้มีแก๊ส2บ่อลง pylon ณจุดนี้นะ เพื่อไม่ให้ขวางทาง probe นะฮะ และเพื่อให้มันต่อกับ Nexus ได้ด้วยนะครับ จะได้มี warp conduit นะ จะได้ warp unit ได้เร็วๆนะครับ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ Grandmaster ของเรานะครับ ก็ส่ง Overlord บินเข้ามา scout นะครับผม เห็นCybernetics Core แล้วนะฮะ ตอนนี้ gateway สร้างเป็น Adept นะครับผม ส่วน Cyber Core ก็ research warp gate ตามปกตินะ ไม่ได้มีอะไรหวือหวามากมาย ส่วนฝั่งสีน้ำเงินกด Queen มาแล้วก็ขึ้น โอ้โห อัปเกรด speed ling อย่างรวดเร็วเลยนะฮะ ชื่ออัปเกรดแต่ทุย ลิ้นพันกันอีกแล้วเนี่ยเวลาพูดเร็วๆอ่ะผม มีอาการลิ้นพันกันตลอดเลยนะ ไม่รู้ว่าแก้ยังไงนะฮะ อ่ะ จะบอกว่าฝั่งสีน้ำเงินนะอัปเกรด speed ling นะฮะอย่างเร็วเลยนะครับผม ก็แสดงว่าเน้น zergling นะฮะซึ่งชื่อตัวอัปเกรดจริงๆเนี่ยชื่อว่า Metabolic Boost นะฮะก็คือการ เพิ่ม กระบวนการเผาผลาญนะฮะ Metabolism นะฮะประมาณนี้นะครับแล้วก็มีการขยายคลิปด้วยนะโอเคเข้าใจได้นะฮะเป็นผู้เล่น Master นะครับผมก็ต้องเล่นให้มันสมกับ rank Master นะฮะ บางทีผมก็ใช้คำว่า rank ใช้คำว่าลีกนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็คือคำเดียวกันนั่นแหละนะฮะ บอกไว้ไม่ต้องเถียงกันนะฮะ <laughs> แต่ว่า StarCraft 2 เขาจะใช้คำว่าลีกนะฮะ ใช้คำว่าลีกแต่ว่าเวลาเล่น เวลากดลงเล่นเนี่ยมันปุ่มกดมันใช้คำว่า rank นะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะฮะอ่ะฝั่งสีแดงนะครับโอ้โห Twilight Council ต่อด้วย Robotic Facility นะฮะ เล่นสาย Gateway กับสาย Robo นะครับผมกองทัพภาคพื้นดินแบบเน้นๆเลยนะมีการอัปเกรด Resonating Glaive ให้กับตัว Adept ด้วยนะครับ เพื่อความ รวดเร็วในการโจมตีนะฮะ ตรงนี้ว่าไงครับ Gateway อีกหลังหนึ่งนะฮะโอเค แต่ตอนนี้ผมชอบ skin นี้มากเลยอ่ะมันดูดุดันมากเลยนะฮะ แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นถ้าเลือกเล่นเป็นสีเขียวเนี่ยมันก็จะดูน่ากลัว ลักษณะแบบ ขยะแขยงนิดนึงนะฮะ <laughs> แต่ว่าสีแดงนี่แบบ นั่นแหละครับตามสไตล์ของ Tal'Darim นะฮะแต่ว่า skin unit ก็เป็น skin ธรรมดานะฮะโอเคฝั่งสีแดงนะฮะเปิดเป็น Warp Prism มานะครับแล้วก็ warp Adept ขึ้นยานแล้วปล่อยให้ Zergling ไหลเข้าไปในบ้าน2ตัวเรียบร้อยครับเจอแล้วนะฝั่งสีน้ำเงินเจอทั้ง Robo ทั้ง Twilight Council นะฮะ โอ้โหแล้วอย่างนี้ฝั่งสีน้ำเงินเขาจะเล่นยังไงครับ ทุย เล่น Roach Warren นะฮะก็ถือว่าดีนะครับเป็น unit ที่เอาไว้พอยืนสู้กับ พวกอาวุธหนักของ Protoss ได้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีแดงเนี่ยเขากดเป็น Observer มาก่อนนะแล้วตรงนี้มีการมา drop ณจุดนี้นะฮะฝั่งสีแดงนะครับคุณอะไรก็ไม่รู้นะคุณบาร์โค้ดนะฮะ เป็น Adept ยิงสู้กับ Queen นะครับ อย่างดุเดือดนะฮะ Queen แตกไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ ตรงนี้ไว้ครับเข้ามายิงโดรนตายไปอีกนะฮะ2ตัวตรงนี้แยกร่างไปจะไปโผล่ที่ไหนเอ่ยไม่ทราบนะฮะ แต่ที่แน่ๆนะครับจังหวะนี้ snipe เข้าไปที่ Queen นะฮะไม่ตายนะครับสรุปมาตรงนี้มาหรือยังยังไม่มานะฮะกด cancel นะครับผม ส่วนตรงนี้มีการกาง Warp Prism นะฮะแล้วก็สร้าง Stalker ลงมาเพิ่มเติมเป็นกำลังเสริมนะฮะ จังหวะนี้ส่ง Zergling เข้าปะทะนะครับ แต่ว่าเขามี Adept อยู่อย่างเยอะแยะเลยนะฮะเยอะอย่างเยอะพูดอะไรวะเนี่ย มี Adept อย่างเยอะนั่นแหละ แล้วฝั่งสีน้ำเงินไว้ครับโอ้โห Roach เพิ่งจะออกมานะฮะ ก็พอได้อยู่นะครับ แต่ก็ต้องคุมกองทัพดีๆนะฮะ Roach มันเป็น unit ที่ ชนะทาง Adept นะฮะแต่ว่าจะแพ้ทาง Stalker นะโดยส่วนใหญ่นะ ตอนนี้ base 3แตกแน่ๆครับบึ้มเรียบร้อยครับพูดยังไม่ทันขาดคำนะฮะไปแล้วนะส่วนฝั่งสีน้ำเงินคุณนูบเซอร์ก็ต้องดึงกองทัพลงมาเคลียร์ก่อนนะจังหวะนี้ส่ง Roach กับ Zergling เข้าแทงเลยนะฮะมี Queen support นะครับผมตอนนี้ฝั่งสีแดง จะไหวไหมครับมีการ <coughs> หุบ Warp Prism นะครับให้มันเป็นโหมดเคลื่อนที่นะ จะได้ทำการ dancing ได้ง่ายๆนะ kiting นั่นแหละ แล้วก็ยังไงครับ ฝั่งสีแดงถอยมาตั้งหลักก่อนนะจังหวะนี้ ตรงนี้สีน้ำเงินตามมายิงเข้าไปยังไม่แตกแต่ว่าคุณนูบเซิร์กฝั่งสีน้ำเงินฮะกดยอมแพ้นะฮะ GG นะครับผมโอ้โหสู้ไม่ไหวนะครับ ไม่สามารถผลิต unit ขึ้นมาสู้ได้ทันแน่ๆนะฮะจังหวะนี้ดูจากทรัพยากรนะครับร่อยหรอมากเลยนะฮะสรุปก็ได้กดยอมแพ้ไปนะครับทำให้ชัยชนะได้ตกเป็นของคุณ บาโค้ดฝั่งสีแดงนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ